สวัสดีครับพบกับผมสุทัศน์ยกบาลครับ
คุณพันธิตาครับ
ครับผมวันนี้เรามาเริ่มที่ข่าวฮือฮานะครับกับอาวุธนิวเคลียร์ที่มีข่าวข่าวว่าจะตกในประเทศของไทยเราครับผมว่าเรามาทราบข่าวสารจากนายก ท่านนายกพลอากาศเอกนายแพทย์ศาสตราจารย์ดรอรรถชัย เวนาครับ ครับขอพบกับท่านนายกครับสวัสดีครับท่านนายกสวัสดีครับ เกิดเกิดอะไรขึ้นกับนิวเคลียร์ที่สหรัฐทดลองครับมีข่าวข่าวว่าจะตกในประเทศไทยด้วยนะครับท่าน
จากที่เราทราบจากหน่วยข่าวกรองนะครับในขณะที่สหรัฐกำลังทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ในระหว่างนั้นได้มีพายุลมแรงครับทำให้พายุพัดระเบิดนิวเคลียร์มาลงที่ประเทศไทยเรา
พายุพัดเลยครับ
ครับผมพายุพัด
มันไม่มันไม่หมุนกับพายุใช่ไหม
มันไม่เหมือนกับมันพัดมาลงที่ไทยเลย
ถ้ามันไม่เดือดร้อนเลย
ไม่เดือดร้อนครับ
แล้วแล้วจะมีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้างครับ
ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมรอคนคนขับรถผมคิดได้ก่อนครับผม
ท่านไม่ถามสักหน่อยครับ
คนขับรถผมบอกคิดอยู่ครับ
คิดอยู่ครับ
ครับผม
ผมว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ทีมงานเราก็ได้เตรียมข้อมูลเกี่ยวกับ ระเบิดนิวเคลียร์เราลองไปศึกษาข้อมูลตรงนั้นก่อนนะครับ
ช่วงสาระมีอยู่จริงเหรอ สาระมีอยู่จริงเหรอในวันนี้ก็จะมาพูดถึงการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กัน ระบบการผลิตไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เป็นการใช้หลักการผลิตไฟฟ้ากังหันไอน้ำเหมือนทั่วไป แต่เปลี่ยนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อไปต้มน้ำให้เดือด เป็นการใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์สามารถนำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้เช่นเดียวกับพลังงานความร้อนจากการเผาไหม้ของน้ำมันหรือถ่านหิน โดยใช้ต้มน้ำให้เดือดเป็นไอและใช้ความดันไอน้ำในการขับกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า โดยส่วนประกอบของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีดังนี้ค่ะ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แท่งเชื้อเพลิงยูเรเนียม สารหน่วยนิวตรอน แท่งควบคุม สารหล่อเย็น ถังความดัน เครื่องกำเนิดไอน้ำ โครงสร้างคุมเครื่องปฏิกรณ์ และหอระบายความร้อน เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำหน้าที่ควบคุมอัตราการเกิดปฏิกิริยาของเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ให้อยู่ในระดับที่กำหนดภายในแกนเครื่องปฏิกรณ์ประกอบด้วยเชื้อเพลิงเป็นสารประกอบยูเรเนียมหรือพลูโตเนียมรอบๆแท่งเชื้อเพลิงจะเป็นสารหน่วงนิวตรอนที่อัดเป็นน้ำ น้ำมวลหนัก ทำหน้าที่ลดความเร็วของนิวตรอนเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาฟิชชันได้ดีแท่งควบคุมเป็นวัตถุที่ดูดกลืนนิวตรอนได้ดีเมื่อใส่เข้าไปในแกนเครื่องปฏิกรณ์จะทำให้เกิด ปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ลดลงและจะเกิดปฏิกิริยาที่สูงขึ้นเมื่อถอดแท่งควบคุมออกมาสารหล่อเย็นทำหน้าที่พาความร้อนออกจากแกนเครื่องปฏิกรณ์ไปยังเครื่องกำเนิดไอน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไป ส่วนหอระบายไอน้ำที่เราเห็นกันอยู่ในภาพไม่ใช่ควันที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์นะคะ หอระบายความร้อนมีอุณหภูมิของไอน้ำที่ผ่านออกมาจากการขับกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อให้ควบแน่นกลับเป็นของเหลวและส่งกลับคืนสู่เครื่องกำเนิดไอน้ำ เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นโรงไฟฟ้าที่ปลอดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงอย่างแท้จริงไม่ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกสู่บรรยากาศของโลกจากการผลิตไฟฟ้าจากระบบอื่นได้อย่างมากเลยค่ะและที่สำคัญด้วยพลังงานอันมหาศาลแร่ยูเรเนียมต่อกิโลกรัมเมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้าอื่นสามารถผลิตไฟฟ้าในอัตราส่วนที่ต่างกันมาก
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหญิงดรธารัตน์ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์นะครับ
นะครับขอเชิญพบกับ
ขอเชิญว่าคุณหญิงนะครับ
คุณหญิงนะครับอยู่ข้างๆ สวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขอ
ค่ะ
รู้เรื่องเกี่ยวกับนิวเคลียร์ที่คุณหญิงพออธิบายให้เราได้รู้ได้ครับ
ประชาชนประชาชนทุกคน
อ๋อค่ะ ก็จากเหตุการณ์ที่เราดูไปแล้วนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากนะคะ เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ทางบ้านอาจจะสงสัยว่านิวเคลียร์เนี่ยมันมาจากที่ไหน แล้วก็เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวดรนะคะจะอธิบายเกี่ยวกับแหล่งพลังงานนิวเคลียร์นะคะ ว่าต้นกำเนิดมันเป็นยังไง แล้วก็ การการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนิวเคลียร์เนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดรจะอธิบายให้ฟังนะคะ เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะ
ครับผม
โดยเริ่มแรกเลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบโครงสร้างของอะตอมคือเออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ซึ่งเขานะคะพยายามนำให้การทดลองแบ่งนิวเคลียสอะตอมจนกระทั่งเจมส์ แชดวิก ซึ่งเป็นลูกศิษย์รักของรัทเทอร์ฟอร์ด เป็นผู้ค้นพบนิวตรอนที่อาจารย์เขานั้นต้องการหานะคะ จากนั้นผู้คนเนี่ยก็จะให้ความสนใจกับพลังงานของนิวเคลียสอะตอมเป็นอย่างมาก แล้วก็ต่อมานะคะเอริโก แฟร์มี นักวิทยาศาสตร์ผู้ยืนยันด้วยการทดลองว่าการยิงธาตุบางชนิดเนี่ยด้วยนิวตรอนจะทำให้เกิดรังสีปริมาณที่มากขึ้น และได้กลายเป็นพื้นฐานของเครื่องกำเนิดพลังงานปรมาณู และในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ นักวิทยาศาสตร์ชื่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้ค้นพบทฤษฎีสมรรถภาพ E เท่ากับ เอ็ม ซี square นะคะ ได้ทำการทดลองและประดิษฐ์ระเบิดปรมาณูขึ้นนะคะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จนเป็นผลให้ยุติเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองได้สำเร็จค่ะ และที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์สำหรับการวินิจฉัยและการรักษาได้โดยช่วยรักษาชีวิตมนุษย์จำนวนมากนะคะ รังสีเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาโรคมะเร็งหลายชนิด โดย สามในสี่ ของผู้ป่วยในโรงพยาบาล ในด้านอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะได้รับประโยชน์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจากเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โดยการพัฒนาต้นกำเนิดรังสี X ที่มีความเข้มสูง ทำให้สามารถนำไปใช้ในการทดลองฉายรังสี เพื่อเปลี่ยนสีอัญมณี โดยใช้เวลาที่สั้นลง สามารถทำให้เกิดสีในผลึกต่างๆได้หลายชนิดนะคะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีการเกษตรเป็นอาชีพหลักของประชากร โครงการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยก็เพื่อส่งเสริมการเกษตร เป็นต้นว่าการเพิ่มผลผลิต การเพิ่มคุณภาพ การรักษาสิ่งแวดล้อม กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย โดยศูนย์ฉายรังสีอาหาร และก็จะมีการใช้รังสีในทางธรณีวิทยาและแหล่งแร่ เช่น การค้นหาแหล่งเชื้อเพลิง เช่น ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และน้ำมัน การค้นหาแหล่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ เช่น ยูเรเนียม และหลายประเทศทั่วโลกยอมรับการนำพลังงานปรมาณูมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆมากขึ้นนะคะ รวมถึงประเทศไทยเนี่ยมีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลความปลอดภัย ทำให้ปัจจุบันพลังงานปรมาณูเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือผู้ประกอบการในงานด้านต่างๆนะคะ เช่น ด้านการแพทย์ ด้านการเกษตร ด้านอุตสาหกรรม และด้านการศึกษา และจะเห็นได้ว่ารอบตัวเรามีสิ่งที่ใช้ประโยชน์พลังงานปรมาณูในรูปแบบของรังสีอยู่มากมาย แต่เรากลับไม่รู้สึกถึงอันตรายจากสิ่งเหล่านั้น นั่นก็เพราะพลังงานปรมาณูเนี่ย ที่นำมาใช้นั้นมีปริมาณน้อย และผ่านการศึกษาวิจัยมาจนมั่นใจในความปลอดภัยค่ะ
ก็เป็นสาระที่มีกว่านายกแล้วนะ
จากคุณหญิงของคุณหญิงครับก็
ตอน ตอนนี้ตอนนี้นายกก็มีข่าวสารใหม่ครับที่จะทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับขอเชิญ
ขอเชิญ
ท่านนายกอีกทีครับ
นายก พูด
ครับ
ต่อเลย
เห็นว่าท่านนายกมีแนวป้องกันในการ ทำลายนิวเคลียร์บนอากาศไม่ให้ลงถึงพื้นนะครับท่านมีวิธีอะไรหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่ทำลายนะครับ
ใช่ ส่งความฟูส่งความฟูส่งความฟูไป
ครับผมก็เป็นสุดยอดนะครับที่ท่านนายกคิดได้อุปกรณ์ที่ทำให้เรา ท่านมีความมั่นใจแน่ว่าเราจะไม่โดนอะไรหรือว่าปลอดภัยยังไงครับ
ผมมั่นใจมากนะครับกับปฏิบัติการนี้ผมเชื่อว่าจะไม่มีใครบาดเจ็บกับระเบิดนิวเคลียร์ลูกนี้นะครับ
ใครเป็นคนคิดครับโปรเจกต์นี้
ผมคิดได้ตอนผมกำลังนั่งกินส้มตำกับคนขับรถของผมเมื่อกี้นะครับ
ที่ร้านไหนครับอร่อยไหม
ไม่รู้นะครับร้านแถวๆสารพีนะครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้ครับเราก็ได้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างครับ ผมหวังว่า ทุกคนคงไม่ต้องตกใจนะว่าตอนนี้ท่านนายกก็ไม่ตกใจเหมือนกันนะครับ คงจะสบายใจกันนะครับก็ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรหรือว่าข่าวสารอะไรอีกเพิ่มเติมผมจะ มาให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณท่านนายกและคุณหญิงมากนะครับขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้เราก็มีข่าวสารใหม่ครับที่ว่าท่านนายกจะบินไปสหรัฐอเมริกาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรข้อหาที่ยังบอกว่าให้นายกกลัวหรือเปล่าหรือว่ากลัวว่าอาวุธที่ทำไม่สำเร็จหรือเปล่าครับ ครับผมตอนนี้ก็ยังมีข่าวสารมาเลยครับว่า อาจจะไม่สำเร็จหรือสำเร็จก็ไม่รู้นะครับเพราะ
น่าคิดหนักน่าคิดหนัก
เพราะท่านอาชิดะมาเพราะท่านนายกก็บินเลยนะครับ
แล้วขอโทษครับขอโทษ
เอาท่านนายกท่านจะไม่บินเลยเหรอ
เอาผมลืมกระเป๋าตังค์ครับ
อ๋ออันนี้กระเป๋าตังค์ท่านนายกอ๋อ
ครับผมครับผมขอผมของมาจากคนขับรถครับอ๋อครับ
โอ้
เป็น
ครับ
ปู
ท่านได้ อ๋อตอนตอนนี้ท่านนายกก็เอากระเป๋าตังค์ไหมครับสงสัย
ตั้งแต่ปูคุณบอกเราไปแล้ว
เรา แต่ข่าวบอกว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้เราก็ต้องลุ้นแล้วก็เอาขึ้นไปกับนิวเคลียร์จะลงมาเพราะว่าท่านนายกก็ไม่อยู่นะครับ
ว่าเขาจะป้องกันยังไง
ครับผมถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้าเราก็จะมาบอกอีกทีนะครับผมวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.